Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง my dewey แล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเรานะคะ ก็ฉลอง 300 subscriber ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ที่ทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าเรื่องกันเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรานะคะ จะมาพูดถึงเขินแรงแดงเป็นแพนด้าค่ะ ที่เรานะคะได้ดูจบกันไปแล้วนะคะ เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยค่ะ เขินแรงแดงเป็นแพนด้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บรรพบุรุษแพนด้าแดงนะคะ ที่ตระกูลของเหมยเหมยเนี่ยมีความเป็นแพนด้าแดงอยู่เขานะคะ ก็จะต้องเอาความเป็นสัตว์ในตัวออกนะคะ เรานะคะก็ได้ดูจบแล้วก็อยากจะมาชี้แจงว่าการที่จบไปแล้วเนี่ยเรานะคะ ก็จะมาพูดถึงว่าตอนจบมันเป็นยังไง เพราะว่าทุกคนก็อาจยังไม่ได้ดูเขินแรงแดงเป็นแพนด้านะคะ เราก็จะมาเล่าให้ทุกคนดูกันไปเลย ก็คือตอนจบนะคะว่าก็จะให้เราคิดว่าเราอะอยากจะต้องใช้ชีวิตให้เป็นตัวเองให้มากที่สุด จะได้เราอะไม่ต้องเอาแบบร่างกายของคนอื่นมาใส่อยู่ในใจเราต้องให้แบบเราใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วแบบต้องแบบมีความเติร์ดที่สุดแบบมีความจินตนาการอะไรแบบเนี้ยคือเขาแบบต้องให้เราใส่ความเป็นจินตนาการของเราให้เราไปในชีวิตที่สุด คือแบบการตอนจบแบบนี้ก็เป็นตอนจบที่ดีมากๆนะคะ แต่มันอาจจะมีข้อคิดแง่หนึ่งแต่เรานะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับความรู้แบบเรื่องดีนี่ก็ไปติดตามช่องดีนี่เบลได้เลยนะคะ แล้วสำหรับใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องสาระมากมายนะคะ ก็ไปติดตามช่อง Point of View ได้เลยค่ะ Point of View นะคะทุกคนเป็นช่องเกี่ยวกับที่เราแบบติดตามนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็จะเอาความรู้ทุกเรื่องเนี่ยเอามาลงที่ช่องของเรานะ แล้วคลิปในวันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีสาระอะไรก็อยากจะเรานะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนเนี่ยให้ไปดูกันด้วยนะคะกับเขินแรงแดงเป็นแพนด้าค่ะ คลิปในวันนี้ก็มาบอกเพื่อนๆว่าตอนจบของเขาเป็นยังไงมีข้อคิดแง่อะไรบ้าง ก็อาจจะมีแง่ซึ่งแบบเป็นวัฒนธรรมของเขาอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีความมีEaster egg อะไรมากมายก็สามารถไปติดตามสองช่องนี้ได้นะคะทุกคนเป็นช่องดีนี่เบฟ Channel กับ Point of View ค่ะบ๊ายบายเพราะว่าเขาเล่าดีอีกช่องนึงก็จะเป็นแบบช่องแบบดีนี่แล้วก็จะเป็นช่องมีสาระไปค่ะ เรามาแนะนำแล้วเราก็แบบมาพูดคุยกับทุกคนนะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย